ละครสั้น FC เรื่อง ผีกระสือ สำหรับละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นละครที่หลอนที่สุด โอเคครับ บ๊ายบาย สำหรับสำหรับละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องหลอนมาก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ โฆษณา บทกวีแห่งท้องฟ้า สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store โฆษณานี้ใครอยากเล่นก็ได้ และซึ่ง ใครอยากเล่นโหลดได้ที่ Play Store และโฆษณา ขอบคุณครับ สปอนเซอร์ โฆษณาสายธรรม ซากุระสคูลซิมูเลเตอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ชาตินี โอ้ย กลางวันเป็นคน ฉันน่ะ จะต้องอยู่ในบ้านอย่างเงียบๆ ฉันน่ะ จะต้องนอนก่อนล่ะ เฮ้ย ฉันได้ข่าวว่าบ้านยายสายอ่ะ ผีก็เป็นผีกระเป็นกระสือเว้ย ไม่ได้แล้ว
สี่ห้า
เราต้องรีบไปทำต้องรีบไปทำงานดีกว่า รีบไปเลยดีกว่าว่ะ เออ หัวหน้าครับ คือได้
ไม่มีอะไร
คือหัวหน้าได้ข่าวไหมครับ ว่าบ้านข้างๆผมที่เป็นคุณป้า เขาเป็นกระสือครับ ฮะ ไอ
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว ผู้จัดการ แกก็ได้ยินข่าวนี้เหรอ คน คนที่แกพูดอยู่มันคือแม่ฉัน ฉันอายแล้วเนี่ย เฮ้ย ฉันได้ข่าวว่าบ้านข้างๆของคนที่ใส่ชุดสีชมพูที่ทำงานเนี่ย เขาเป็นกระสือนะ ใช่ใช่ใช่ ทางที่ดีนะ เราควรจะมาจับกระสือกันนะ นี่พวกแกได้ข่าวป่ะว่าไอ้บ้านคนที่มันอยู่ใกล้ๆเพื่อนสีชมพูอ่ะ มันเป็นกระสือ โอ๊ย เจ็บใจจัง ไอ้คนพวกนี้นี่ พูดว่าแต่ฉัน คอยดูเถอะ วันนี้ฉันจะไปเป็นกระสือมันหลอกหลอนแกทุกคืน นอนดีกว่า วันนี้ออกไปช้อปปิ้งดีกว่า
ไปดูกระจก
โอ้หิวข้าวจังไปกิน โอ๊ยเหนียว นี่ฉันว่าเราไปที่ส ไปเถอะ วันนี้เราไปซื้อของกินกันดีกว่า ฉันหิว งั้นหนูไม่เอาอะไรนะแต่ขอไปด้วยละกัน นั่นมันยายสนั่นมันนั่นมันยายจันนี่ เชอะออกมาตอนกลางวันแบบนี้ไม่กลัวหรือไงกลางวันกลางคืนร้ายนัก แต่กลางวันดี น้อย อีเด็กพวกนี้นี่พูดแต่ว่าพูดว่าแต่ฉัน ไม่คิดถึงหัวอกใจฉันบ้างหรือไง คอยดูเถอะ ฉันจะมาฉันจะมาหาพวกแกทุกคืนเลย ฉันจะกินแกฉันแค้นแกนัก ไปดีกว่า น้องไป ช่วงนี้เว้นระยะห่างกันหน่อยนะครับ ไปดีกว่าเหม็นสาบไอ้พวกคนแถวนี้นี่เป็นกระสือ เชอะ ทำนิสัยก็ไม่เห็นจะดีร้ายก็ร้าย เลวก็เลว แม่ค้าครับได้ข่าวไหมครับ ยายจันน่ะป้าจันน่ะเขาเป็นผีกระสือครับอุ้ยน้องพูดแบบนั้นได้ไงคะ ระวังนะคะถ้าไปพูดใส่ยายจันน่ะตรงกลางคืนยายจันเขาเขาร้ายนะคะ ก็ได้ครับผมไม่พูดก็ได้ อืม เงินไม่พอครับขอโทษ สองร้อยบาท ไปเถอะไป ยำยำยำอร่อยจัง ไม่กินเหรออุ้ย หืมไอเด็กพวกนี้นี่ พูดแต่เรื่องของฉัน ไม่คิดถึงอกใจฉันบ้างเลยนี่ไง ว้าย เฮ้ย นี่พาคุณป้าไปหาโรงพยาบาลหาหมอก่อน โอ๊ยเดี๋ยวไปเอาเงินดีกว่าไม่รู้จะเป็นเงินใครแต่ฉันก็จะเอาฉันไม่กลัวหรอก สองพันมันอีกหนึ่งบาท ไลฟ์ช็อปไปละกันนี่พ่อฉัน พ่อครับผมขอเงินหน่อย โฆษณาบทกวีแห่งท้องฟ้า โหลดดาวน์โหลดกันได้ที่ Play Store นะวันนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ติดตั้ง เกมนี้นะครับใครๆเล่นก็แล้วก็จะดีตลอด เป็นแถมยังเป็นตัวละครพิเศษอีก ไปที่โรงพยาบาลก่อน นี่ แกนะยังจะมีหน้ามาช่วยเหลือฉันอีกแกนินทาฉันใช่ไหมอ้าวป้ามาพูดแบบนี้ได้ไงมันก็เสียมารยาทกันหมดสิ ฉันไม่กินแล้วก็ได้ฉันอิ่ม แต่ก็ขอบใจนะที่มาช่วยฉัน ฉันอะคงไม่ได้ตอบแทนแกหรอก อุ๊ยดูใครคะผ่านมายายจันนั่นเองที่คนเป็นผีกระสือ ดูใครมานั่งกินสิน่าจะเป็นยายจันปะ แค่ดูก็รู้แหละว่าเป็นยายจันน่าเกลียด เวลาผ่านไป ตอนบ่าย โอ้ยอิ่มสักทีไปแล้วจ้ะ ไปวัดเข้าบุญ เข้าทำบุญดีกว่า ว้า ไปดีกว่า นี่ อุ๊ย ดูสิ ใครผ่านสนามเด็กเล่น ก็ยายจันนี่เอง ยายผีกระสือร้าย หน่อย นางเด็กนี่ พูดกาพูดจาละลานฉันนี่ใช่ไหม ได้ ฉันจะกินแก ฉันขอทำบุญหน่อยนะจ๊ะ ฉันไม่น่ารับบมรดกมาเป็นกระสือเลย ฉันจะทำ ฉันจะ ฉันจะบูชาเทพเจ้านะจ๊ะ ขอให้ฉันไม่เป็นกระสือจริงนะจ๊ะ ไปดีกว่า โอ๊ย ร้อนจัง ร้อนจัง ไปดีกว่า อีนางเด็กพวกนี้นี่ พูด พูดจาละลานผู้ใหญ่ระวังเถอะ ตายไปจะตกนรก ไปดีกว่า โถเอ้ย แค่นินทาเราเอง และเวลาก็ผ่านไป ตอนเย็น โอ๊ย ฉันกำลังจะละกาย กลายร่างเป็นกระสือแล้ว ฉันต้องรีบแล้วล่ะ โอ้ย ได้เวลากลับบ้านแล้วนี่ ไปดีกว่า โอ้ย ผิด โอ้ย นี่ก็จะเย็นแล้วเนี่ย รีบกลับบ้านดีกว่า นี่มันยายจันนี่หว่า ขับผ่านจันเลยว่ะ ยี่กลัวบ้านยายจันจัง รีบไปอาบน้ำแล้วรีบเข้านอนดีกว่าว่าเรา รีบไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ยน่ากลัว เฮ้ยฉันกลัวจะขนลุกแล้วเนี่ยจะพูดต่อทำไมวะอีชาอีมีชัย นี่ไปนอนดีกว่า อุ้ย ผิด ไปนอนดีกว่าวะเรา อีกสี่นาที ฉันจะต้องไปแล้ว แต่ตอนนี้มันก็มืดแล้วนี่หว่า ฉันรีบต้อง ฉันต้องรีบ ฉันต้องรีบเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวคนจะมาเห็น เฮ้ย อีก อีก อีกหนึ่งชั่วโมง ฉันจะกลายเป็นกระสือแล้วเหรอนี่ ต้องรีบวิ่งแล้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้ะมนุษย์ ถ้าแกจะนินทาฉัน คนนี้เคยนินทาฉันหนึ่งรอบ แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงไม่เป็นไรหรอก โอ้ โอ้ ฉันกำลังจะเป็นกระสือแล้ว โอ้ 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 โอ้ย ไอ้พวกมนุษย์ แกมันไม่รู้อะไร โอ้ โอ้ย เฮ้ย นั่นเจ้านายเป็นอะไรอ่ะ ว้าย นั่นมันผีกระสือนี่ นั่นมันบินผ่านบ้านแล้ววะ โอ้ย ผีกระสือ ว้าย น่ากลัวว้าย ว้าย ที่รัก น้องกุ้ยหอมเป็นอะไร ดูนี่ผีกระสือ ว้าย ซึ่ง <laughs> ไอ้พวกนินทาฉัน ฉันจะมาหลอก หลอกหลอนแก ฮ่า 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 ว้าย นั่นมันกระสือนี่ ฉี่ดี โอ้ย ปวดขี้ ปวดขี้ว่ะ น่าจะเป็นเพราะปลาร้าเมื่อคืนแน่เลย <laughs> ฉันจ้องมองแกอยู่นะ แต่ฉันจะไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอหรอก โอ้ย ไปดีกว่า นอนดีกว่า ฉันหิวขี้จัง ฉันอยากกินขี้ ฉันอยากกินขี้ ไปดีกว่า ฉันจะบินไปอยู่อย่างนี้แหละ ว้ายผีกระสือนี่หว่า ไอ้พวกเด็กนั้น มันยังไม่หลับกันนี่นา มันหลับไปกันแล้วใช่ไหม ฉันจะจับตาแกดูนะ จนกว่าแกจะสำนึกว่าการว่าคนอื่นแล้วดีไหม โอเคสำหรับละครเรื่องนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนอาจจะสั้นนิดนึงนะครับ แต่วันแต่ว่าแม่จะสั่งสเต็กแล้วขอบคุณครับบ๊ายบาย